มันถืกปลาใหญ่ครับพี่น้อง <laughs> เปิดกล้องมาทันนะเนาะว่าเนี่ยนะ พุ่นครับ เพิ่นถืกปลาใหญ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเล่นปลาใหญ่ครับ ปลายังไง <laughs> เอาได้ป่ะล่ะ ตักไหม ตักไหม พุ่นครับ พุ่น ผู้เพิ่นดึง เพิ่นดึง พุ่น เพิ่นดึง เพิ่นดึงปลา เบิ่งครับ เอาแม่ เอาแม่ วัด วัด เอาแม่ดึงแม่ เอา เบิ่ง เบิ่งครับ นี่ นี่ครับ เพิ่นสู้อยู่ นี่ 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 ปลาครับ นี่ นี่ มาแล้ว มันมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว เห็นแล้ว นี่ครับ นี่ครับ ใกล้ๆ นี่ เดี๋ยวเบิ่งว่าสิตัวใหญ่ส่ำใดครับ เอา เอา นี่ครับ นี่ครับ เนี่ย แบบปลาหยัง ปลาบึกติหรือปลาหยัง สวาย บึกหวายครับ เอา เอา ผู้ตัก ผู้ยังซ้อนมาแล้วครับ <laughs> หลีกเพิ่นกัน
เนี่ยแล้วก็บ่หนีเนาะ
หลีก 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 เดี๋ยว เดี๋ยว ให้เราได้กัน
อันไล่มันเมียบ้านมันได้ปลา
เบิ่งครับพี่น้อง เปิดกล้องกันที่บ่ทัน ใกล้ๆ นี่ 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 ตักเลย ตักเลย ถืกเบ็ด ถืกเบ็ดนรกเพิ่นครับพี่น้อง
ขอฟัง ขอฟัง
อุ้ย บึกหวายครับ ตักเลย ตักเลย
ขอฟัง ขอฟัง มันก็ถึง
ตักเลย จ่อๆ นี่ครับพี่น้อง เอา เอา อุ้ย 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 หลุดเร็วติ หรือจังไหน ปืนยิงเลย เอา อุ้ย นี่ครับ นี่ครับ
นี่แหละ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันดิกอยู่ หมุน หมุนเข้า หมุนเข้า
หมุนครับ ผู้เพิ่นดึง พุ่น พุ่นครับ มีเบ็ดด่างเดียวติ เบ็ดนรก ถืกปลาจ้อยครับพี่น้อง
พูดแล้ว
เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง
ตามมาบัด
อุ้ย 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 เอา ก็ได้ล้นเลยว่ะเดี๋ยว มีแต่เนี้ยมันเนาะ
เดี๋ยว เอา ดึงขึ้นมา พี่ มาบัด
เฮีย เฮีย กระเป๋าบ่ฮู้ซิปนี่ไหม
ติ อ๋อ แบบ ใส่ละ
เดี๋ยว เดี๋ยว
มาแล้ว มาแล้ว
เอามานี่
บ่ตักก็ได้ ถืกทั้งเบ็ด ถืกทั้งอันนั้น ถืกทั้งเบ็ดทั้งอิหยังก็
ตัวบ่ใหญ่ดอก
<laughs> จนเหลืองหุยๆ เนาะ
พี่บ้าได้ปลาอะไร หานี่เลยกันไปหาล่อคนออกมาบัดนี้
มาแล้ว อย่าถิ่มซ้อนนะคน
กูถิ่มมึงไหน แล่นบ่มาดักให้เนาะ
ว่าแล้ว อย่าถิ่มซ้อนนะคน
ตายบ่บัดนี้ อันเที่ยงคนว่า
โอ้ย เอาขึ้นไปพุ่นเนี่ย มันเกียกตมไหม
เกียกตม มันบ่งาม
บ่งามไหม จับหาง โอ้ย จับหางไว้เลย เบ็ด
เบ็ดอีก จับเงี่ยงหน้านะ
ไปบัด เออ
น่า โอ้ย เก่งแต่ว่าเบ็ด เล่นเบ็ดผู้เดียวถืกปลาใหญ่ซ้ำ <laughs> เออ บ่คือหมู่แม่งวะ ผู้อื่นเขาเฮ็ดแนวอื่น ผู้อื่นเขาเฮ็ดแนวอื่น เจ้าของเล่นเบ็ดนรกกันนะ
บ้านเขาเลยเนาะ เออ เขาเล่นเบ็ดในป่า ซ้ำไม่ปาก
มันฮู้จักคนอยู่
กูละลายเมียบ้าน ฮะ กูละลายเมียบ้านอย่างนี้
มันฮู้จักเจ้าของอยู่ มันฮู้จักเจ้าของอยู่ เห็นว่าก็ดี
ยิ่งเบิดมือ มันยิ่งอยู่เบ็ดเอา
มานแล้ว แล้วผู้เดียวแล้วมานเลย
มานแล้ว
สุดยอดอีหลี อันนี้เพิ่นก็มาย่างซ่อนปลากระแยงน้อยครับพี่น้อง
เด้อ กูว่ามันบ่ซ่อนปลาแท้ละมื้ออื่น
เอา เอา เอาเนี่ย
ปลากระแยงครับ
โอ้ย พี่ พี่ พี่
ทั้งสะดุ้งก็มีผุนครับพี่น้อง โอ้โห สะดุ้ง หลายอย่างอีหลี วิธีหากิน เอาลงอีกแล้วมัน แล้วว่าเบิ่งเล่าสิได้อีกจักตัวบ่ครับพี่น้อง